โอเคสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมฮักกี้ซานะครับฮักกี้ซาเฉยๆครับไม่ใช่ฮักกี้ซาเวิร์นะครับเอาเป็นว่าเราอยู่กันในเกมฮักกี้ ซานั่นแหละครับวันนี้ผมจะมารีวิวผมได้ตกแต่งไว้ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือตัวคนแรกตัวคนที่ เออทุกคนต้นได้มาตอนที่เพิ่งดาวน์โหลดเกมนี้มาแรกๆเลยนะครับ เนี่ยครับผมได้ดาวน์โหลดแล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจไอ้ เงินกับ เพชร ที่อยู่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมวนให้ เดี๋ยวผมวนกลม เอาอันนี้เพิ่มขนาดนี้วะ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจนะครับ นี่ครับตัวละครแรกก็เป็น ตัวละครนี้เลย ชื่อว่าฟีซาร์ ตัวละครนี้สองนะครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่อ่านชื่อกันนะให้ท่านผู้ชมอ่านชื่อเองแต่ผมจะ กดเลือกไปแล้วก็หยุด ให้ท่านผู้ชมอ่านชื่อนะนี่ตัวละครนี้ครับ คุณเลเวลหนึ่งเอง ตัวละครนี้สอง เอ้ยตัวละครที่สาม นี่ตัวละครนี้ สี่ข้อนี้ ห้าอันนี้ อันที่จริงห้าม เอาไหม ห้าเนี่ยมันต้องเป็นอันนี้ แต่ผม วิวัฒนาการมันให้มาเป็นอันนี้ก็รวมเป็นอันที่หกเลยกันอันนี้หกเป็นตัวนี้ เจ็ด เป็นตัวนี้ เมื่อกี้ท่านผมดูชื่อให้แล้วกัน อ่ะ อันนี้ผมย้อนกลับไปดูชื่อให้แล้วก็มันไม่มี ก็แค่ไม่มีก็ เนี่ย สิโอเคอ่าน เมื่อกี้น่าจะอ่านให้อยู่นี่ตัวนี้ มาเดี๋ยวหยุดให้ทำสมอ่านชื่อ น่าจะอ่าน ได้แล้วแหละมาแล้ว ตัวต่อไปตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นปลาวาที่ ติด อาร์ พี จี แบบ แพ็คแมน ตัวต่อไปเป็นตัว นี้ที่ ติด อาร์ พี จี แบบแพทแมนอยู่ ก็ตัวนี้ เอ๊ะ อ่านชื่อกันแล้วเปล่านะที่ นี่ย้อนกลับไปอ่านชื่อใหม่โอเคน่าจะอ่าน ทันแล้วแหละ ตัวต่อไปตัวนี้ อ่านชื่อได้เลยนะไม่ต้องไปสนใจไอ้ที่มันมีคำว่า no นะ ไม่ต้องไปสนใจ นี่มันน่าจะอ่านเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวผมวนให้นะ เนี่ยทุกตัวซื้อมาจะอยู่ตนเดียวกัน นี่ ทุกตัวเนี่ยซื้อมาจะอยู่ตรงนี้ ที่ผมวนไว้ให้ อ่านน่าจะอ่านผ่านตั้งนานแล้ว ตัวต่อไปตัวนี้อาจจะเยอะแยะมโหฬารอลังการหน่อย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้ อ่านชื่อเลยอ่านชื่อทุกตัวจะมีชื่อเหมือนที่ผมวงกลไว้เมื่อกี้ให้ อ่านเสร็จแล้วแหละ นี่ ตัวนี้นะครับ อลังการเหมือนกันก็มี อาร์ พี จี แบบ แพน แมนแบบเวอร์ชันอัน ใหญ่เบอร์เอทด้วย ก็ปลาหมึก อ่านซื้อตัวนี้ อ๋อลูกกดกดกด เนี่ยตัวนี้ตัวนี้โอเคนะ ตัวต่อไปตัวนี้อ่านชื่อแล้วไงอ่านทำไมไม่มีใครมาจับไปอ่านชื่อไว้ขนาดนั้น อ่านได้แล้วแหละมาตัวต่อไปอ่านเลย น่าจะอ่านฮะละ ตัวต่อไปตัวนี้ ที่ผมเนี่ยวันนี้รอให้เท่าซุมอ่านชื่อ แล้วก็น่าจะอ่านเสร็จแล้วแหละตัวต่อไปตัวนี้ แล้วก็ตัวพิเศษก็ไม่มีอะไรนะแต่ มันยังมีชื่ออยู่ก็อ่านได้ ตัวพิเศษน่าจะอ่านชื่อตัวนี้เสร็จแล้ว นี่ ผมจะไม่อ่านชื่อก่อนเพราะว่าเก็บไอ เก็บแรงเอาไว้คุยกับท่านผู้ชม โอเค นี่ตัว ตัวต่อไปตัวนี้มาจากตัวนี้ มาจากไอ้ฟ้านี่แหละ ฟ้าฉลามน้ำแข็งเนี่ยเป็นตัวนี้ อ่านไปแล้วนะใครที่เป็นคนไทยผมไม่ พิมพ์ซับไตเติลที่มันอ่าน ชื่อ เป็นภาษาไทยให้ แล้วคุณอาจจะได้ Google ก็เลย หรือว่าแอปแปลภาษา นะ ตัวพิเศษต่อไป นี่ ตัวพิเศษต่อไปอีกเป็นตัวนี้ ก็ตัวพิเศษต่อไป นี่ โกซานะครับบางตัวผมก็จะอ่านชื่อแต่ส่วนใหญ่ไม่อ่านหรอกนะ ผีฉลาม ตัวนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายของรายการแล้วก็เป็นตัวนี้ครับ ใครอยากให้เล่นตัวไหนใน Hungry Shark เดี๋ยวจะมาอัดในวันรุ่นนี้แล้วคือผม น่าจะติดอยู่ โอ้ติดจริง ที่ผมพูดไม่เงียบเพราะว่า ผมอยู่คนละห้องกับพ่อนะ แม่ ผมคิดว่าเพียงเท่านี้ใครอยากให้เล่นตัวเขาใน N ใน S ใน ฮันซาร์หรือว่าฉลามหิว ก็พิมพ์มาในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเดี๋ยว ไม่แน่ใจเลยว่าจะลงคลิป นี้แล้วไปเล่นตามตัวละครที่ ขอ มาวันไหนเนี่ยนะ เอาเป็นว่าขอตัวลาไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายใครมาดูต้นนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด แชร์แล้วก็กด กระดิ่งเพื่อติดตามเราเวลาเรา จะไม่พลาด จะได้ดู ก่อน จบไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย